ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนครับพบกับผมครับปามมี่ครับ กับสองลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับมื้อนี้ก็ พาน้องผงต้นมาเที่ยวทะเลแล้วครับ มาซ่องคนครับ หาดแสงจันทร์ครับระยองครับวันนี้ครับ คนกับบ่ค่อยไล่ครับบ่แม่นวันหยุดครับมื้อนี้ มาเฮ็ดธุระครับแล้วก็พาน้องพุงมาแวะทะเลครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับมาหาเฮ็ดหยังกินอยู่นี่ครับ ตำ ขนมจีนกับปิ้งปลาปิ้งไก่ก็ว่ากันไปครับแซ่บบักคักคือเอาครับเนี่ยน้องผุงกำลังเฮ็ดอยู่ครับ ลมเลยเด้อครับอยู่ทะเลครับ บรรยากาศก็ดีครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีครับข้าวเช้าว่ากันได้กินอยู่ วันนี้คนบ่ค่อยไล่ครับ มาเฮ็ดธุระก็เลยมาแวะเที่ยวครับพาน้องผุงมาเที่ยวทะเลแล้วครับวันนี้ หาด แสงจันทร์ใช่ไหมมีชื่อย่อไหม หาดแสงจันทร์ระยองครับนี่ครับ ทางโตมาแคมปิ้งครับเมื่อแรงเมื่อกลับบ่ครับ พูน มีขนมขนม <laughs> ขนม ซื้อกินได้เรื่อยๆครับ นึ่งข้าวเหนียวมานำครับมื้อนี้เนี่ยฮอบสมุนครัวมา ตำนมจีนครับ ใส่กับไอ้ มะห้อยดองครับนี่ ให้น้องผุงเฮ็ดครับนั่นเนี่ย มาเที่ยวทะเลกันบ้างครับ นี่ข้าวเหนียวหนึ่งกระติก นึ่งมาใหม่ๆครับมื้อเช้าเนี่ย หัว เฮ้ยอยู่จนฮ้อนแมลงละกินซ่องคนก็บ่เบิดนี่ อืมบรรยากาศลมเลยเด้อครับพี่น้องครับ ก็เจ้าก็มีคนมาเที่ยวอยู่ครับแต่ก็บ่หลายปานใดมื้อนี้ กำลังดีครับซำเนี้ยบรรยากาศดีโอ้ย บ่ฮ้อนพร้อม บดอย่างดีเลยนะครับแดดแดดบดแดดครับ ครับเนาะ บรรยากาศดีครับพี่น้อง วิวก็สวย น้องพงทำอะไรตำนมจีนแล้วใช่ไหมเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ ปิ้งปลาดุกกับปิ้งโครงไก่ครับซื้อมาเมื่อเช้าให้น้องพุงตำนมจีนครับ เดี๋ยวระหว่างน้องพุงกำลังเตรียมของเหรอครับถ่ายบรรยากาศมึงครับ อืม เป็นเห็ดโคตรหินเห็ดเป็นปองเป็นปองงางนี้ครับนะอันนี้ก็อันนี้ก็วงหนึ่ง แล้วก็อีนี่โคตรหินขั้นไว้แล้วแล้วก็ไป แล้วก็เป็นวงเป็นวงครับ มันเป็นปองเป็นปองเห็ดโอ้งามฮัดเลยนะครับ ตรงนี้สวยงามเลยครับหาด แสงจันทร์ระยองครับ คุณ เดี๋ยว อยู่กันยาวๆครับมื้อนี้มื้อแลงพุ่นเนาะกลับบ่ครับก็กินหั่นกินนี่อิ่มแล้วก็บางเฮ็ดก็สิหลับแด ตื่นแดก็แดดอ่อนแดดหยังก็มาหาถ่ายรูปนำโคตรโฮกโคตรหิน ทีแรกว่าเอาเบ็ดมานำอยู่ครับจักมันตกปลาได้บ่ครับบ่ฮู้คือกันครับ เอาเบ็ดมาอยู่ บ่เห็นไผตกหมาสุดเลี้ยวนี่คือว่ามีคนตกอยู่แต่ก็บ่ฮู้คือกันครับ ครับอยู่ช่วยๆครับ
เลยนั่งหา
อยู่มองห้องน้ำเลยนะคือใจน้องพุงเลยกินอิ่มแล้วกันอ้อขนอนแล้วเข้าห้องน้ำ นี่ กำลังตำโอ้อันนี้ก็ทางน้ำแข็งครับ พูน นี่เดินน้ำแข็งกับถ้วยโฟมวันนี้บ่ได้เอาถ้วยมาขี้คานล้างครับเอาแต่ครกกับซาก็ ทำมื้อนั้นก็เป็นถ้วยโฟมซ้อนโฟมจานไว้บ่มีจาน เอาแบบนี้ละ ไหนคนตำอ่ะนี่เหรอ กำลังตำครับพี่น้อง นี่ครับ ตำใส่หอยดองแซ่บๆครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว ปลาร้ารู้แล้ววันนี้เอาผักเน่ามากับน้ำครับนะ
เออเนาะ จะเผ็ด
บ่มีหยังครับมื้อนี้ผ่อนคลายครับ บ่ได้ออกไม้ล่าครับ ออกไม้เที่ยวครับมื้อนี้ พูนมักหนาว <laughs> มัก มักหนาวครับมักขี้เกียจซื้อมาเป็นทุ่งมักไง <laughs> เวตลาดมื้อเช้าเนี่ยจักสิเอาหยังนะสิเอากุ้งเอา ปูมาตำก็ย่านมันบ่สดครับย่านน้องผงโตนขี้แตก มันบ่ค่อยสดปานใดครับ อีกอย่างหนึ่งก็เงินบ่ค่อยมี ทำไปทำไป นี่นะครับพี่น้องแซ่บบักคักนำกันคือเก่าครับ มีข้าวเหนียวพร้อมมื้อนี้เว้ยกินกับปิ้งปลาดุก ปิ้งโครงไก่ครับ เอาแซ่บๆเด้อน้องหุงต้น โอเคไหม ให้ให้โซฟี่มือเองมื้อเนี่ย หมักเผ็ดหมักเค็มหมักเปรี้ยวหมักหวาน เอาตามใจชอบเลยครับ แล้วก็ดีอย่างนึงมันลมก็บ่ค่อยแรงปานใดครับมันมีแต่เสียงคลื่นนะครับ ลมบ่ค่อยดีแล้วมันก็บ่ค่อยอากาศก็บ่ค่อยร้อนครับ ที่กินอิ่มแล้วก็มีขนม <laughs> ต่อนอนมันในห้องหุ่นตัวเนี่ยเกี่ยมอุ้งๆน้อยมานอนน้ำเนี่ย หมู่น้อยอะ <laughs> นอนมาห่มเห็นนะ
ใช้เปลือกไหม
แล้วแต่เธอแล้ว
ตัวมัน ทิชชู่เปียกให้มันแสบมือ
ลีลาได้ครับ แม่ขวา แต่ก็หิวเข้าอยู่ดิ
อืม เอานะมันติดอ่ะเนี่ย
อะไร อะไรติด
สีน่ะ
สีอะไร
เนี่ยปากกา แกะไงอ่ะ
มีดอะจิ้ม จึ๊กเออพอ ใส่น้ำไล่ๆเด้
อ๋อ
ขนมจีนมันเออพอก็พอแล้วก็เบาขึ้นเบาอยู่กองนี่แม่ เฮ็ดให้มันมีน้ำนะครับเพราะมันตำน้ำจีนมันสิอืดครับ
ไม่อีกเนี่ย
มีการตอกตอกตอกกันเลยครับคุณผู้ชม หอยดองครับ
เทใส่ถ้วยก่อนไหมหรือว่าเท
เอาลงรถ เออนั่นละ อุ้ยเป็นแดงครึ่งมั้งนะพี่น้อง
ยากอ่ะ
พอก่อนบ่อิ่มค่อยกินไหมเฮ็ดไหม ไม่ได้เอาค่าตั้งกล้องมาเนาะ ทายน้องหูโซนกินนะ
ไม่ใส่ตัว
คอยโตนะครับ โอ้ปลาร้านี่ก็หนัวแล้วครับสีขอระภูมินี่เนี่ย
ตัวไม่ออกว่ะ
เอาซ่อนเอาบวงอ่ะ
ไม่ได้เอามา
จุกเข้าไปน่าเขาได้อยู่เออ ถ้าเอาปะเนี่ย เออพอ โอ้ยเป็นพี่น้องเลยอย่าเห็นบ่ปล่อยตัวน้ำเลย น้ำเครื่องหกแล้ว ขนมจีนหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลครึ่งกิโลอ่ะ
อืม
ส่วนข้าวเหนียวอีก พอกินเท่านี้นะกินไล่มันเปลือง อ๋อมันมาต้องทายคนเมืองทายมึงต่ำแซ่บตีนออกเลย
โอ้มันหุบเลยสิเนี่ย
งมได้สำนี้
<laughs>
คนคนทึกใจเห็นจังต่ำขนมเส้นนะ นี่ขนมจีนน่ะทึกใจจังนะของตัวนะ
ทำไม
ห้าอย่างเจ็บท้องแซบท้องเห็นนะคุณนะคุณนะคุณนะ เฮ้ยหู
พอไหมเนี่ย
พอ บ่อิ่มก็ต่ำไม่ตัว ตำข้าวปุ้นขนมจีนหรือขนมเส้นครับภาษาเลยอะ ขนมเส้น อืมขนาดน้ำหมดแห้งอะแห้งหมด พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ชิม
แต่แซ่บแซ่บสิมือเจ้าของอะ
เผ็ด
บ่เผ็ดดอกมีแต่สีหวานเนาะใส่น้ำตาลไล่แบบนั้นนะ
เอ๊ะ
ปื้ยแบบไหนแซ่บบักคัก ฮะ แซ่บบักคักไปนะเฮียนะทึกใจนะที่ยิ้มไปเบยบ่เผ็ดดิเนาะเห็นเห็นเฮ็ดเองอะเออทึกใจแฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาถ้วยมาให้ บ่มีจานมันมีแต่ถ้วย
ให้ดู
บ่ได้ล้างดีเอา น้ำแข็งก็เอามาเป็นถุงแล้วพี่น้องเลย เอากี่ถ้วย
อ๋อไปใส่
โอ้ครับพี่น้องเดี๋ยวตักใส่จานเบิ่งอีกเทีนึงครับคุณเนาะ
แต่ว่า เหมือนเครื่องไม่ครบอ่ะ
ท่านผู้ชมครับ ก็ตำเรียบร้อยแล้วครับน้องผงจัดจงจัดจานเรียบร้อยครับกำลังกินนะ มีมีปิ้งปลาดุกกับปิ้งของไก่นำครับเป็นไงแซ่บบ่
แบบ
ตำหอยดองไม่รู้หอยดองไปไหนครับไม่ดี
ของล่าง
จริง
ว้า
อร่อยไหม
ครับครับ
แซ่บบักคักมั้ง
อืม
น้องตัวน้อง ปิ้งปลาดุกกับปิ้งของไก่ครับ แซ่บบักคักนำกันคือเก่าครับพี่น้องครับริมทะเลครับมื้อนี้ คุณแซ่บ เดี๋ยวไปกินกับน้องผมโตนมันนะ
อืม
หรือมึงแบ่งอยู่สิไม่ให้
เอามาหาเขาเนี่ย มันปั่น
นี่ครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียว กระด้างหมดเหรอ
แข็ง
น้องหมูโตนใส่มือ วันนี้งานจับเลย เอาถ้วยมา อืมกำบักคักเนาะ เอา อือ ลองดู กินอยู่กับบรรยากาศริมทะเลครับ อืมหอยดอง นี่ครับ อืม แซ่บบักคักอืม อืม อืม โอเคครับครั้งนี้นะครับ กินก่อน ไม่ได้เอาเอาข้าวตั้งกล้องมา ให้บันเบิงบรรยากาศแค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงครับผม ครับอิ่มแล้วครับผมมามาสิเบิดละ เดี๋ยวน้องพุงต้นยังไม่อิ่มครับ กำลังจะเล็มครับ อย่างไรแซ่บบ่ เออถึงให้เป็นอย่างไรเห็นน้ำคว่ำมา ให้กันยกหนึ่งครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมผมอิ่มแล้วผมก็สิกินขนมก่อนน้องพุงต้นมันนะ ครับ แซ่บบักคัก อิ่มบักแหงครับ อืม กินข้าวกับบรรยากาศริมทะเลครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาถ่ายบรรยากาศ กินข้าวริมทะเลให้เบิ่งครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่าเจอกันคลิปหน้าครับสิพาไปแซ่บไปเพิดไปเพลินทางใดก็ค่อยว่ากันครับฝากติด กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อ่ะน้องต้นอ่ะ